ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาติดตั้ง P-SAVE นะครับใส่ วีโก้แชมป์นะครับจะใส่ด้วยกันสี่ตัวนะครับวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับเราจะใช้รหัส เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวพวกเราตามมาดูเลยนะครับ การติดตั้งนะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เราจะใส่อยู่ที่นะครับ ตรงกรองนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตอนนี้เราถอดไว้หมดแล้วนะครับนี่นะครับ บีบตัวนะครับอุปกรณ์เราบีบตัวได้นะครับตัวตัวแรกนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับยัดใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับตัวที่หนึ่งใส่อย่างนี้นะครับรหัส เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผม ส่วนตัวที่สองนะครับตัวที่สองนะครับ อ่ากองจะอยู่อย่างนี้นะครับเอาเข้ามาอ่าตากล้องตามมาเลยครับตัวที่สองนะครับจะใช้รหัสนะครับใช้รหัส ที เอ็กซ์ นะครับ ที เอ็กซ์ นะครับใส่ตรงนี้นะครับ บีบตัวเข้าไปเลยนะครับนะครับจากกองนะครับเข้ามา ใช้รหัส ที เอ็กซ์ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับอุปกรณ์เรานะครับจะใส่ได้พอดีเลยนะครับใส่ได้พอดีนี่นะครับจะมีขอบมีบานะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะหลุดเข้าไปข้างในนะครับไม่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ จากแรงลมนะครับจากกองนะครับจากกองตัวนี้นะครับจะเข้ามานะครับลมจะไหลผ่านนะครับไหลผ่านเข้ามาที่หอยโข่งด้านล่างนะครับ พอถึงหอยโข่งเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นมาทางขาอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับอินเตอร์ จะใช้รหัสนะครับ จี โอ นะครับ แต่ลูกค้าต้องสังเกตนะครับเพราะว่าขาอินอินเตอร์แต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะครับอาอาจจะเป็นขาเล็กขาใหญ่นะครับแต่ตัวนี้เราใช้รหัส จี โอ นะครับขาใหญ่ใส่อย่างนี้นะครับหงายหงายขึ้นมานะครับหงายขึ้นมานะครับช้าๆนะครับ หงายขึ้นมานะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับง่ายๆครับ เรียบร้อยครับหลังจากที่เราเสียบเรียบร้อยนะครับ ลมที่ผ่านลงไปเสร็จปุ๊บนะครับจะเข้านะครับขาอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเข้ามานะครับค่อยๆไล่มานะครับไล่มาจนถึง ลิ้น ไอ ดี ตัวนี้นะครับลิ้น ไอ ดี นะครับนี่ตัวตัวนี้ลิ้น ไอ ดี จะใช้รหัส วี จี โอ นะครับหรือว่า VIGO นี่แหละนะครับ บีบใส่เข้าไปเลยครับ บีบใส่เข้าไปนะครับตรงลิ้น ไอ ดี ครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ของเรามีขอบมีบ่านะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรียบร้อยครับ พอใส่เสร็จนะครับ อ่าเดี๋ยวเราตากล้องดูครับใส่เสร็จ เราก็จะประกอบนะครับเหมือนเดิมนะครับถอดมายังไงใส่อย่างนั้นเลยนะครับถอดมายังไงใส่อย่างนั้นเลยขึ้นนะครับอันนี้จากผู้ใช้จริงเลยครับเร่งขึ้นนะครับแหมไวมากผมก็เสียวเหมือนกัน <laughs> เอาครับ เพราะว่าเราต้องลองนะครับติดตั้งแล้วอันนี้รถส่วนตัวเลยนะครับติดตั้งแล้ว เรียบร้อยนะครับ
อ๋อใช้ได้
อ่านี่จากที่ใช้จริงใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้แล้วร้อยสามร้อยสี่นี่ก็
อ่าใช้ได้นะครับนี่นะครับ วิ่งขึ้นนะครับคันเร่งมานะครับตีนต้นมาปลายไหลลื่นนะครับ P-SAVE อ่าของวีโก้นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ วีโก้ใส่สี่ตัวนะครับใครสนใจก็ติดต่อนะครับสวัสดีครับ